สบายดีเห็นบ่นี่ มาหาหน่อไม้ มาเด้อมาเด้อกินแกงหน่อไม้ปอกแล้วล่ะ พี่น้องเอ้ยหน่อไม้กำลังออกให้กิน สิแกงหน่อไม้กินแลงเด้อพี่น้อง ก่อหน่อไม้ มันออกให้กินพี่น้องเอ้ย เด้หน่อไม้พี่น้องเอ้ย น่าแซ่บบ่พี่น้องหน่อไม้ สิเฮ็ดแกงตอนแลง มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อแกงหน่อไม้สุกแล้วว่ะ สิต้มก่อนต้มจักหน่อยบ่ต้มหลายดอก หน่อไม้หน่อแหนงมันนะ แหนงใหญ่เติบอยู่ สิเฮ็ดแกงกินแลงพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนัวๆนะจ๊ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้องพี่น้องมาสวนมาซอกผัก ใส่แกงหน่อไม้ ผักหาดก็ใส่บ่หน่อย
โอ้เสีย แม่
ฮะ
ต้นตาย
ใส่
นี่ ต้นว่ะ
หนูเนี่ยสมพรเหม็นเนี่ย หนูเขาเบื่อ พี่น้องเอ้ยเบิ่งสวนก่อน ซอกผักปังก่อน เจ็บตากะหักปานนั้น ขี้ฝุ่นทึกไปหมดมือมื้อนี้ไปดอนกวด ไปส่งเครื่อง ลูกว่างกระต้าไว้แล้วเก็บซอยแม่แม่ในผักปังนี่นะ
ถ้าตั้งหรือเปล่า
เออ ลูกก็เอาอันนี้แม่เด็ดแล้วแล้วเด็ดเอาแบบใบมันนี้
เด็ดเด็ด
เด้
เด็ดเอาใบนี้ว่า
อืม
เด็ดเอาใบนี้
เนี่ยเด็ดเอาใบมันเนี่ยเด็ดเอาแม่
กี
ผักปังแลพี่น้องเอ้ย
อือ
กำลังปรุงฝนตกแล้วอะ มันตกใส่สองสามมื้อ ในยอดมันน่ะเก็บเอา นี่
แม่อันนี้ฟืน
เออเอาไปใส่อ้อยไฟ
เอาไว้นี้ก่อนเนาะ
อืม
วางไว้นี้ก่อน
เก็บเอาแม่ใบไม้ไม้ใบอันยานางใบอัน ผักปัง
พักปัง
เอออันนี้แหละใบผักปังน่ะผักกังแล
พักปังแล้ว
ผักปังแลเนี่ยอยู่เหมาะต้นหน้าลูกนี่เด้ไปใกล้ไปใส่เนี่ย
พัก พักปังแล้วบอก
เออนี่นี่นี่เก็บเอาแม่นี่นี่เด็ดเอา เด็ดเออซั่นแหละ เก็บเอาเฮียนเอาใหญ่แล้ว อืม อืมซั่นนี่
นี่
เด้อเอาใบมันนี่พร้อมแม่เนี่ยใบมันน่ะ
แม่แม่เพิ่งอยู่บ่
อืมเด็ดเอาเด็ดเอาใบมันนี่พร้อม
นี่เขาบอก
เออเอาไปใส่อันนั้นใส่แกง
แม่มีบอก ใส่แกงเจียวห้อมบอก
แกงหน่อไม้ เออ เอา แหน่ตกหั่นน่ะ อยู่ใส่ลูกซอกไม่ดู
แม่ฮักแม่บ่อ่ะ ฮักแม่บ่
ที่มันพักมันก็
หญ้าบ่
อืม
เดี๋ยวนะ
มากก็มี
อันนี้
อืมคือว่าอัน
แม่ดิ
ยอดผักตำนิ่งก็มีก็
แม่ดิ
เออ
อันนี้
ยอดผักตำนิ่งก็มีละแม่เอามาแต่ตอนกวดพุ่นน่ะ
อันนี้ก็แม่นเนาะแม่เนาะเออันนี้ก็แม่น
เออ เก็บผักปัง อินเดีย ผักปังอินเดียเด้อพี่น้องอันนี้
เฮ็ดช่วยกัน
อืม ไปใส่แกงหน่อไม้ มันบ่เป็นเครืออันนี้มันเป็นต้น มันเป็นหุ่นพวกยุกหั้นนะ เป็นแบบเดียวกันกับผักหาดเนี่ย มันต้นบ่ใหญ่
เอ้ยหัวสีไข่มาฮื้อลูก
นี่
เลยไล่ๆเลย เอาใบไล่แล้วก็
อืม เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนมันเด้อ
เด้ กำลังไล่
อืมเด็ดเอายอดอ่อนมัน
แม่มาเค็ดแดง
พี่น้องเอ้ยสวนมะเขือมันกำลัง
แม่
กำลังจ่อดอก มากก็มีเห็นบ่นี่ ลองดูมันสิเผ็ดบ่ ปลูกด้วยมือตัวเอง เห็นบ่นี่ พี่น้องเอ้ยมะเขือสีฟ้าบอกเพิ่นบอกเพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นมะเขือสีฟ้าเนี่ยมันมันกำลังดอกมันกำลังมากอ่อน มันบ่ได้แก่เทื่อ นี่
มาเค็ดสีแดงบ่
ปลูกที่โพดมีผักอีตู้พร้อม
แม่มาเค็ดน้อย
ตู้เล็กกะจักอยู่ไส อันนี้มะเขือใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ใบใหญ่ๆหั้นน่ะมะเขือนี่ป่านมัก คือกันกับมักอึเฮานี่แหละหน่วยใหญ่ๆได้แนวมาแต่ อันแม่ตู้ฝรั่งเอาให้ แนวมัน เห็นบ่นี่หน่วยบักใหญ่เด้อบัดมันมากมามันกำลัง มันกำลังซ้อมดอกอยู่ ลองเบิ่งดูมันสิใหญ่คือเพิ่นว่าบ่ พี่น้องเอ้ย
มะเขือ
มีมะเขือพร้อม แล้วก็มะเขือใหญ่ เนาะ
มะเขือ
มะเขือใหญ่นี่คันมันคันแม่นแท้นี่
มะเขือเทศใหญ่
หน่วยหนึ่งสิหน่วยหนึ่งสิเฮ็ดเจียวที่สิสิเฮ็ดสองเทื่อ น้องเอ๋ยใส่มะแขงหอมเด้อพี่น้อง คนน่ะมะแขงมาบักหลายพี่น้องเอ๋ย เฮียน้อยเอาเอากระต้ามาใส่มะแขง
มะแขงก็เอา
เออเอา
เอาไปกินพร้อมบ่
มะแขงมัน มะแขงมันก็แม่นมะแขงฮ้อก็แม่นมะแขงไทยก็แม่น มะแขงไข่ก็แม่น อืม
เฮ้ย
อืม
ตื่นหมด
จับไปเด้อ
วางไว้นี่เอาเนาะ
เออ เดี๋ยวมาบักไล่พี่น้อง
โอ้
มาเก็บซอยเด้อใส่แกงหน่อไม้แมลงแซ่บๆนัวๆมาเด้อมาเด้อไผสิกินนะ ไผอยากแล้วนำมาเด้อพี่น้อง
เขียนท่ามาเด้อเด้อ
อืม
เขียนภาพให้เด้อเด้อ
พี่น้องเอ๋ย ใส่ผักเน่าหอม ใส่มะแขงหอมมะแขงกำลังน่าแซ่บ อ่อนๆมะแขงก็มาปลูกก็เองก่อนเนี่ยเอามาแต่ดอนกวด ปลูกไปกิน บัดกินมามันยาก คันบ่ปลูกอะ อันใดก็ของตัวเองให้มันมีหมดครบทุกอย่าง พี่น้องเอ๋ย
เดี๋ยวไปเก็บอยู่ห้างนั้น
ไม่ได้ไปขอใครกินเลยเฮาเฮ็ดทำเองกินเองนะจ๊ะ สบายดีเบิ่งดูหม้อเฮาฟดแล้วบ่หม้อแกงหน่อไม้ โอ้ฟดแล้ว ฟดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยใกล้สิสุกละ แกงหน่อไม้เฮาหม้อสิสุกแล้วเด้อ แกงหน่อไม้ต้องใส่ยานาง แม่นบ่นี่ ใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไป ผักปังกับผักตำหนิง ผักปังอินเดีย ใส่กลางหม้อ สุกแล้วเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้องเอ๋ย หน่อไม้สดเด้อนี่เด้อ หน่อไม้ไปหาเอาเองเด้อนี่ ใส่ผักเน่า คนลาวเอิ้นผักเน่า คนไทยเขาเอิ้นผักคะ แกงหน่อ ใส่ยะนางใส่ผักเน่าเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่มะแขงพร้อม ใส่ผักปังพร้อม ซิมมันก่อน อืมแซ่บ แซ่บแล้วพอดี พอดีแล้วปรุง บ่ทันได้ปรุงยากพอดีเป๊ะเลย พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้อง สบายดีมาเด้อมาเด้อกินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้นะจ๊ะแซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้อง อันนี้แล้วมันเจล เห็นบ่นี่ เจลส้ม อันนี้ก็มันแกงหน่อไม้หน่อไม้สดๆเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ปิ้งปลา เห็นบ่นี่ น่าแซ่บบ่พี่น้องแซ่บๆนัวๆเด้อใครอยากนำมาเด้อสบายดี แกงหน่อไม้เฮา สุกแล้ว สุกแล้วปรุงแล้วบ่มีเห็ดสนุนเนาะถ้ามีเห็ดสนุนแฮ่งแซ่บ จนเป็นเขือ เขือผักเน่า เอา
ต้นต่อมาเอาตี ต้นต่อไปไปตกเลย
เอา น้ำใส่ก่อน เอาละซ้ำนี้ก็ต้องแห้งกินบ่หมดหรอก มักแข้ง นำใส่ อืม พี่น้องเอ้ย แซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้เจียวอัน เจียวส้ม แกงหน่อไม้ แซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้องมาเด้อกินนำกันเด้อ